สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่ผู้ทุกคนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมามื้อนี้ต้มเอ็นแก้วงัวนำบ่าวท้าวพี่น้องเบิ่งมีแต่เอ็นล้วนๆต้มเอ็นแก้วงัวเบิ่งใสๆงามๆครับพี่น้องถือว่าเป็นต้มเป็นต้มแซ่บเนาะพี่น้องเนาะต้มแซ่บกับแจ่วเพี้ยขมๆพี่พี่น้องเดี๋ยวแจ่วเพี้ยลงไปนี่ก็เป็นต้มแซ่บเลยได้พี่น้องนะครับมีผักกับผักแก้มก็มีมะระขี้นกครับนี่อันนี้ซื้อมาแต่ตลาดครับอยู่สวนบ่ทันบ่ทันใหญ่นะครับบ่ทันใหญ่ครับช่วงนี้กับผักข้าวตองเนี่ยผักกระโดนนำผักชีอ่าชีลาวบักทั่วถั่วพูนำนะครับมามื้อนี้ฟ้าเปิดจักหน่อยครับพี่น้องฟ้าเปิดก็คือมันแจ้งจังปางคือแจ้งจะย่ำมื้อเช้าบ่จัก <laughs> สวยมาจักหน่อยถ้าฟังเบิ่งแต่ว่ามื้อเช้านี้ตื่นมาฝนตกลิ้นมามาพี่น้องมาบ่เว้าหลายอย่าห่างแซ่บๆเหมือนกับบ่าวท้าวโอ้ลงตัวพี่ละก่อนอืมอืมขมอำลำหืมว่ามันฮ้อนเย็นเลยตัวนี้เอ้าเย็นแล้วก็ยาวหั่นตัวอืมใหญ่ๆแต่บ่แก่เอ็นแก้วนะมันสิกรุบๆดีเด้พี่น้องอืมคือเหี่ยดีแท้ <laughs> อืมผักชีก็งามอ้อมนี่เนาะอืมเอาแบบนี้พี่น้องมันจั่งเข้มข้นมึงอื้อหืออืมเข้มข้นจักหน่อยมื้ออืมลองมึงผักกระโดนนำก้อยปลาเสร็จแล้วผักกระโดนนี่ผักกระโดนน้ำ อืม ลืมลืม อืม พกดูพี่ อีเลือดพี่น้อง อืม อืม หืนดิน มันกรุบกรุบดีขนาดพี่น้อง อืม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  ข้าวตวงใส่ลงไป อืม เข้าท่าเลยพี่น้อง สด สมชื่อว่าเอ็นแก้ว มันใส <laughs> อืม มันก็สิเป็น นัวแก่จักหน่อย อืม กินไปพร้อมปรุงไปนำ <laughs> อืม ผักชีนี่กินกับป่นก็คักเด้อพี่น้อง หึ คือมีแต่สวดบ่ปากบ่เว้า <laughs> อืม กำลังเมามันพี่น้อง ห่วย มื้อนี้เป็นจั่งใดน้อคือเป็นสิค้างสวดจังว่า อื้อ หือ ลองมึงหน่วยใหญ่ๆ อื้อ อื้อหือ ขมอำลำคือเก่า ที่ต้มอยู่ในนี่เนี่ย เกือบโลหนึ่งพี่น้องเอ็นแก้ว ไปซื้อเอ็นเอ็นสดเพิ่นมาต้มเอง ไปต้มให้พี่น้องเบิ่ง ต้มใส่หม้อแรงดันผัด ว่าสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งผัดเอ้า มีเอาไป เอาก็เลยต้มปลาไว้บ่โดนพี่น้อง บ่าวท้าวคร่าวๆนาทีประมาณครึ่งไอ้สามสิบนาทีถึงสี่สิบนาที ได้ซ้ำนี่กรุบๆแต่ว่าเป็นหม้อแรงดันเลยพี่น้อง เนาะต้มใส่หม้อต้มธรรมดาก็ โดนเติมแล้วพี่น้อง กินยามใด แซ่บๆกรุบๆยามนั้นอืมครึ้มมาแล้วบัดนี้ เพิ่นว่าพายุบ่พี่น้อง พายุแต่ว่า ก็หลายมื้อแล้วล่ะ ตกคุมื้อคุมื้อสี่ห้ามื้อมานั่น เอาไปเหน็บเกิดได้พี่น้อง ข้าวตอง หืม ช่วง ช่วงนี้ก็เข้าพรรษาเนาะพี่น้อง กะแห่เทียนแห่หยังนะครับ จักเพิ่นฮอดมื้อใด <laughs> สิไปเบิ่งจัก จักเพิ่นฮอดมื้อใดพี่น้อง อืม กินนี่ดอก กินนี่ดอกก็แซ่บ อืม ขอกินนี่ดอกก่อน อืม ผักชีก็กรอบพอดี ฟังเสียง ฟังเสียงหย่ำมันเป็นกรุบกรุบเลย อืม เอ้า ใจเขาคำสุดท้าย อืม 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 เอาเอาพี่ก็ได้ ว่าสิเซาก็ยัง แซ่บๆกรึบๆอยู่เลยพี่น้อง เบิ่งมันเป็นอันมันเป็นวงเป็นวงพี่น้อง คือเป็นเส้นเอ็นล่ะ ต้มแล้วมันก็สิเป็นแนวนี้ เป็นนึบๆเลย อ้าย เรียบร้อยพี่น้อง ผ่านไปอีกคาบหนึ่ง <laughs> ต้มเอ็นแก้วนะครับต้มแซ่บเอ็นแก้วนะครับ ต้มบ่โดนทาใส่หม้อแรงดันนะครับบ่บ่ได้บอกว่ายี่ห้อใดเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่ได้รีวิวบ่ได้โฆษณาบอกพี่น้องว่า ไทยต้มเปื่อยไว้นะครับแต่ถ้าเฮาต้มใส่หม้อธรรมดาก็โดนแน่ นะครับโดนแน่เอามื้อนี้ก็พามาเบิ่งบรรยากาศทั้งหลัง เถียงนาน้อย รอบก่อนๆถ่ายคลิปได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง รอบสวนรอบบ้านแต่บ่ได้เข้าในบ้านครับมันเป็นอัน บ่ว่าเป็น อ่าเป็นบ้านเนาะ มันมีแต่หม้องนอนหม้องเดียวกับทั้งครัว ซ่านก็ <laughs> แนมเห็นอยู่ <laughs> นะครับเอาก็ให้พี่น้องได้เบิ่ง บรรยากาศเขียวๆงามๆนะครับบรรยากาศฝนฝนตกอันฮัตแต่เช้าพี่น้องบางบางเช้านี่ฝนตกเช้าแล้วก็ฟ้าเปิดเลยนะครับเอาขอบคุณพี่น้องนะครับทุกๆท่านอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะไปเหตุการณ์เห็นงานอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับเบิ่งคลิปบ่าวท้าวแล้วคิดฮอดบ้านว่าซั่นเอาต่างเบิ่งเบิ่งต่างอัน แก้ขึ้นฮอดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> บ่าวท้าวก็สิถ่ายมาให้ชมบ่าวท้าวสิถ่ายมาให้เบิ่งเรื่อยๆนี่ล่ะอ่าบรรยากาศมื้อนี้เป็นจังซี่จังซี่จังซี่นะครับบางมื้อฝนตก บางมื้อก็มืด พุ่นละสิกินจนมืดบ่จ้ะ <laughs> บางมื้อนะบ่าวท้าวไต่ไฟ อ่ามันครึ้มมันหยังก็ไต่ไฟนะครับเอาขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องคือเก่านะครับต้มแซ่บเอ็นแก้วนะครับแซ่บๆกรุบๆคือเก่านะครับฝากพี่น้องมักกะไลถือใจกระแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ